พยากรณ์ดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับดวงชะตาที่เกิดในสองปีนักษัตรด้วยกัน คือผู้ที่เกิดปีวอกและปีระกา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงปีเกิด หรือว่าปีนักษัตรที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นดวงที่ง่าย ใครก็เช็คดวงตัวเองได้ เพราะเราทุกคนก็รู้ปีเกิดของตัวเองกันอยู่แล้ว ซึ่งการดูดวงปีเกิดก็จะดูง่ายกว่าดูราศีครับ เพราะหลายคนก็ยังสับสน หรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไร ก็ต้องไปคำนวณหากันอีก แต่ว่าดูแบบปีนักษัตรจะดูง่ายกว่า เพราะทุกคนรู้ปีเกิดของตัวเองกันอยู่แล้ว และสำหรับคำทำนายในเดือนนี้ ดวงจะเป็นอย่างไร จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณบ้าง ส่งผลดีหรือว่าร้ายในแง่ไหนบ้าง ก็มาเช็คดวงกันได้เลยครับ ผมทำออกมาครบทั้ง สิบสอง ปีเกิด ตั้งแต่ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ เรื่อยไปจนถึงปีวอก ปีละกา ปีจอ ปีกุน ก็มีครบทุกปีครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ปีเกิดต่อคลิป ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก คลิปด้วยกันครับ ใครเกิดปีไหนก็ดูตามปีเกิดของตัวเองกันได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปดูคำทำนายกับ สอง ปีนักษัตรสำหรับคลิปนี้กันเลยครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีวอก ครับ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ก่อนอื่นต้องแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้ เป็นดวงที่โดดเด่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ดวงมีการปรับตัว พลิกฟื้นดีขึ้นมากกว่าช่วงก่อนหน้า และที่โดดเด่นและปรับตัวดีกว่าด้านอื่นๆ ก็มีอยู่สองดวงด้วยกันครับ คือดวงทางด้านการเงินและโชคลาภ เป็นสองด้านที่พลิกฟื้นขึ้นมาอย่างโดดเด่นมากกว่าดวงด้านอื่นๆ เดือนนี้เรามาเจาะลึกดวงทั้งสองด้านนี้เป็นหลักครับ ดูว่ามันส่งผลดีเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูดวงแรกกันเลยดีกว่าครับ คือดวงทางด้านโชคลาภ ซึ่งมีความโดดเด่นมากที่สุด นับตั้งแต่ช่วงปีใหม่ไทยเป็นต้นมาครับ หรือหลังวันสงกรานต์ ซึ่งช่วงนั้นดวงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่โดดเด่นเท่ากับช่วงนี้ครับ และเมื่อดวงเข้าสู่ครึ่งปีหลัง คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดวงมีการพลิกฟื้นอย่างเด่นชัดขึ้น มีพลังที่เข้มแข็ง ส่งผลกับดวงชะตาของคุณโดยตรง ในด้านความดีเด่น ความเจริญก้าวหน้า ไปสู่จุดที่ดีขึ้นในหลายๆด้านครับ ดวงโชคลาภในเดือนนี้ ก็เรียกว่าจัดเต็มกันทุกด้านครับ ทั้งทางด้านลาภลอย เสี่ยงโชค ถูกหวย ถูกรางวัล ได้โชคใหญ่ มีเงินก้อน ลักษณะเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณครับ จากที่ผ่านมาดวงอับโชคมานาน เหมือนโชคไม่ค่อยเข้าข้าง เงินทองหายาก หาเงินลำบาก แถมมีแต่รายจ่ายเต็มไปหมด จะหวังพึ่งโชคลาภก็มักจะพึ่งไม่ค่อยได้ในปีที่ผ่านมาครับ แต่ตอนนี้ดวงได้พ้นจุดต่ำมาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้น กลับมาโดดเด่นขึ้นอีกครั้ง ก็หมายความว่าโชคได้กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้งครับ คุณจะมีลาภลอย สิ่งที่ได้มาแบบเกินความคาดหมาย ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ ก็ได้สำเร็จ สมหวัง ลงทุนน้อย ได้กำไรเยอะ อะไรแบบนี้ครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ดวงโชคลาภโดดเด่น มีพลัง ส่งผลให้คุณมีโชคมีลาภมากขึ้น ก็เตรียมตัวรับทรัพย์ รับโชคกันได้เลยครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนโชคลาภอีกแบบที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นโชคการได้มาแบบไม่คิดไม่ฝัน ได้มาจากประเภทของชิ้นใหญ่ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ บ้าน อาคาร ที่ดิน ทรัพย์สินสิ่งของมีค่า หรือมรดกตกทอด สำหรับคนที่มีมรดกนะครับ ก็เตรียมตัวรับกันได้เลยครับ อีกไม่นานเกินรอ ถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์สินชิ้นใหญ่แล้ว มันก็มีโอกาสได้ในหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น คนมีอสังหาที่ดิน อาจจะแบ่งขาย ปล่อยเช่า ก็จะได้เงินก้อนในส่วนนี้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะขายเอง หรือคุณจะเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน คุณก็มีโอกาสได้เงินมาจากอสังหาที่เคยมองข้าม หรือคิดว่ามันจะขายยาก ขายไม่ออก ไม่น่าจะมีคนมาซื้อ ซึ่งดวงโชคลาภก็จะทำหน้าที่ส่งเสริม ดลบันดาลให้มันเป็นจริงได้ หรือว่ากลับกัน ใครที่อยากจะได้บ้าน ได้รถ ระยะที่ดวงโชคลาภโดดเด่นและมีพลัง ก็จะช่วยหนุนนำให้คุณมีโอกาสได้สมหวัง นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ อย่างช้าก็ไม่ควรเกินภายในปีนี้ มีโอกาสแน่นอนครับ ฟังข่าวดีกันมาเยอะแล้ว เรามาดูสิ่งที่ต้องระวังในระยะนี้กันหน่อยครับ ซึ่งมันไม่ใช่ข่าวร้าย แต่เป็นเรื่องที่ต้องระวังครับ รวมถึงป้องกันแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ นั่นก็คือ ระยะนี้ใครที่เบื่องานมากๆ อยากจะลาออกวันละหลายๆรอบ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปครับ ระยะนี้ไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงาน ยิ่งใครลาออกมานั่งอยู่บ้านเฉยๆ ก็ยิ่งไม่ควรใหญ่ครับ ถึงอยากจะพักบ้างก็เถอะ แต่ช่วงนี้ยังไม่เหมาะครับ เพราะว่าถ้าคุณออกจากงานเมื่อไหร่ คุณอาจจะได้พักยาวเป็นปี เพราะจะหางานยากขึ้น ก็เนื่องมาจากดวงการงานในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปครับ ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานใดๆทั้งสิ้นครับ ใครมีงานทำอยู่ ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปครับ เกิดอะไรขึ้นมาก็ต้องอดทนไปก่อนครับ อย่าเพิ่งลาออก อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน เพราะดวงมีโอกาสตกงานสูงครับ ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ส่วนใครที่ตกงานอยู่แล้ว ก็ยิ่งน่าห่วงเข้าไปอีกครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่มีวี่แววว่าจะได้งานในเร็วๆนี้ครับ มันอาจจะล่าช้าเนิ่นนานออกไปแบบไม่มีกำหนด สำหรับคนที่กำลังรอผลสัมภาษณ์ สิ่งที่พอจะแก้ไขได้บ้าง หรือว่าช่วยให้มีโอกาสได้งานเร็วขึ้น ก็ลองมองหางานให้หลากหลายขึ้นครับ หรือว่าลดเงินเดือนลงมาหน่อย หันไปเลือกงานในทำเลอื่นบ้าง อย่างเช่นแถวปริมณฑล ต่างจังหวัด ก็พอจะมีโอกาสได้งานเร็วขึ้นครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เปลี่ยนงาน ซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับ ก็ตั้งใจทำงานทำการต่อไปครับ แต่มันอาจจะมีปัญหา มีเหตุไม่เป็นดังใจบ้าง ก็อดทนแก้ปัญหาไปทีละเรื่องครับ ต่อไปมันก็จะดีขึ้นเอง รวมถึงคนที่ทำธุรกิจทำการค้าด้วยครับ ที่ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในระยะนี้ ทำสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น ก็เพียงพอแล้วในช่วงนี้ครับ ส่งท้ายเรามาเช็คดวงสุขภาพกันหน่อยครับ ว่าระยะนี้มีอะไรต้องระวังบ้าง และสำหรับดวงสุขภาพในระยะนี้ โดยทั่วไปยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่มีอะไรต้องกังวล สุขภาพโดยรวมยังแข็งแรงดี ปราศจากโรคเวรโรคกรรมที่มารังควาน ก็เป็นระยะที่คุณจะลงมือทำอะไรก็ทำได้อย่างเต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพมากนัก คนที่เจ็บป่วยมากมาก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่อาการจะดีขึ้น ไปจนถึงหายขาดได้ เพราะอาจจะไปได้ยาดี ไปเจอหมอเก่งๆ รักษาได้ตรงกับอาการ ก็ช่วยให้มีความหวังขึ้นครับ ฝากเตือนอยู่บ้างในเรื่องของความเครียด ความกังวล ระยะนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คิดมาก เป็นกังวล บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ ก็ต้องดูแลด้านนี้ให้มากขึ้นครับ การพักผ่อนเยอะๆ ก็จะช่วยลดความเครียดได้ และการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอน หาเวลานอนให้เยอะขึ้นครับ รองลงมาคือหาวิธีผ่อนคลาย อย่างการฝึกสมาธิอยู่กับตัวเอง ตัดสิ่งรอบข้างออกไปให้หมด อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ก็อย่าไปรับรู้มันเยอะครับ เพราะใจจะไม่สงบ ก็ฝากเตือนเรื่องเหล่านี้ครับ ถ้าตัดไปได้ ชีวิตจะมีความสุขขึ้นอีกเป็นกองครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีระกา เดือนมิถุนายนเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาที่สำคัญหลายด้านครับ เดือนนี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการดำเนินชีวิต การเลือก การตัดสินใจสิ่งต่างๆ เพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญว่าดวงจะไปในทิศทางไหน ให้ลองนึกถึงถนนที่เป็นสามแยก ว่าเราจะเลือกไปซ้ายหรือไปขวา ซึ่งให้ผลต่างกันไปคนละแบบ ดวงชะตาระยะนี้อาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ที่มีผลต่ออนาคตของคุณ ซึ่งมันไม่มีคำว่าเลือกถูกหรือว่าเลือกผิด แต่มันให้ผลต่างกันมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นด้านการงาน บางคนอาจจะกำลังเลือกว่าจะอยู่ต่อ หรือว่าลาออก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ ย้ายที่อยู่ใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกหรือว่าเรื่องผิด แค่มันจะส่งผลต่างกันเท่านั้น หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องงานก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน ก็ฝากเตือนกันไว้ก่อนครับ เพราะดวงกำลังจะมีจุดหักเห เปลี่ยนแปลงไปจากที่เคย ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ และเรื่องเด่นๆในดวงชะตาในช่วงนี้ จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องหลักๆครับ ที่โดดเด่นขึ้นมาจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปี หรือจะเรียกว่าดวงครึ่งปีหลังที่เหลือก็ได้ครับ ที่ดวงสองด้านนี้จะส่งพลังเข้มแข็งมาให้คุณ ซึ่งดวงที่ว่าก็คือ ดวงโชคลาภกับดวงการเงินครับ ที่เริ่มจะมีกำลังเข้มแข็ง โดดเด่นชัดเจนขึ้นกว่าครึ่งปีแรกมาก นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจะมีโชคเกิดขึ้นตลอดครึ่งปีหลังจากนี้ครับ และไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวจบแล้วหายเงียบ แต่จะเกิดขึ้นเป็นระยะ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาสอำนวย ซึ่งโดยโชคลาภที่จะส่งผลกับดวงชะตาของคุณ เด่นๆจะแบ่งเป็นสองด้านด้วยกันครับ คือหนึ่งด้านเสี่ยงโชคลาภลอย แปลว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ใครจะเสี่ยงโชค ก็รับรองว่าคุณมีโอกาสสูงทีเดียวครับ ทั้งโชคธรรมดาธรรมดาไปจนถึงโชคใหญ่ รางวัลใหญ่ทีเดียวครับ แต่ใครจะได้มากได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนครับ ว่าพื้นดวงดีแค่ไหน บางคนพื้นดวงดีมาก ก็มีโอกาสได้ง่าย แต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดี โอกาสก็จะลดลง หรือว่าได้น้อยกว่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันครับ แค่รู้ว่ามีโอกาสได้มากกว่าปกติก็ดีแล้ว คิดซะว่ามันเป็นรางวัลชีวิต เป็นโบนัสก็แล้วกันครับ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก เพราะยิ่งเครียด เดี๋ยวเงินก็ไม่เข้า พยายามทำใจให้สบาย เดี๋ยวก็โชคดีเองครับ ส่วนดวงโชคลาภด้านต่อมา คือโชคประเภทอสังหาริมทรัพย์ ก็อย่างเช่นบ้าน ที่ดิน อาคาร ที่อยู่อาศัย รวมถึงรถยนต์ ยวดยานพาหนะ โชคลาภประเภทนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้น นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ หรือการแปลงทรัพย์สินเป็นเงินก้อนใหญ่ อย่างการขายที่ขายทาง ขายบ้าน อาคาร ดวงจะมีโชคมีลาภผลจากประเภทเหล่านี้ครับ อีกด้านก็จะเป็นประเภทยานพาหนะ อย่างรถยนต์ ก็มีโอกาสจะได้สินทรัพย์เหล่านี้เช่นกัน ไม่ว่าจะออกรถใหม่ป้ายแดง ขายคันเก่า ซื้อคันใหม่ เอารุ่นเก่าไปเทิร์น ซื้อป้ายแดง หรือว่าได้เงินก้อนจากการขายรถขายลาต่างๆ ประกาศขายไม่นาน ก็มีคนมาติดต่อขอซื้อครับ ก็สรุปว่านับจากเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างต่ำ ดวงโชคลาภของคุณโดดเด่นขึ้น และส่งผลดีมากๆกับดวงชะตา ส่งผลให้ได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่คาดฝัน เกินความคาดหมาย ได้ของชิ้นใหญ่ ทรัพย์สิน สิ่งของ รวมถึงเรื่องเสี่ยงโชค ลาภลอย มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยขึ้นครับ จะได้โชคได้ลาภ ได้เงินได้ทอง ไปจนถึงลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนโต มีโอกาสเช่นกันในระยะนี้ครับ ดูด้านโชคลาภกันไปเยอะแล้ว ต่อมาเราก็มาดูด้านการเงินกันต่อครับ ระยะนี้การเงินส่งผลดีกับดวงชะตา ไม่แพ้กับดวงโชคลาภทีเดียวครับ ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ ว่าเป็นดวงทั้งสองด้านที่ปรับตัวดีขึ้น โดดเด่น มีพลังที่เข้มแข็ง ส่งผลถึงดวงชะตาคุณอย่างชัดเจน การเงินระยะนี้จึงเป็นระยะที่จะเริ่มมีเงินมีทองไหลมามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง หาเงินได้คล่องขึ้น จะมีโอกาสหรือมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆ ซึ่งก็มีเข้ามาให้คุณเลือกหลายทาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกทางไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาด้วยเช่นกันครับ ต่อไปมันจะมีผลกับคุณอย่างมาก ซึ่งก็ต้องเลือกอย่างรอบคอบที่สุดครับ ในเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องรายได้ ถ้าเทียบกับช่วงเดือนกันก่อนแล้ว เดือนนี้ก็ดีกว่าเยอะครับ เพราะจะมีเงินในส่วนต่างๆ เริ่มทยอยเข้ามา ทั้งอาจจะมาจากโชคลาภ เงินก้อนที่ได้มาแบบฟลุกๆ และจากการหารายได้เสริม งานพิเศษ การลงทุน มีคนเอาเงินมาคืน รวมๆก็ทำให้ในเดือนนี้ เงินทองจะมีเพิ่มขึ้น หมุนเงินได้คล่องตัว การเงินไม่ค่อยสะดุด และจะเริ่มดีวันดีคืน ต่อเนื่องไปตลอดครึ่งปีที่เหลือทีเดียวครับ ต่อไปเรามาดูดวงทางด้านการงาน ทางด้านกิจการ ธุรกิจการค้ากันต่อครับ ซึ่งเดือนนี้ภาพรวมการทำงานส่วนใหญ่ ก็เป็นไปในทางที่ดีครับ แถมยังมีโชคเรื่องงานที่ดีเด่นอีกด้วย การกระทำสิ่งต่างๆ การลงทุนลงแรงอะไรไป ไม่สูญเปล่าครับ จะได้เป็นสิ่งดีๆกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อย่างเช่น ทำแล้วได้เงินดี ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้น เห็นน้ำเห็นเนื้อ ทำงานแล้วต้องได้เงินเป็นส่วนใหญ่ครับ ไอ้ประเภทงานฟรี งานการกุศล ขอความร่วมมือ ระยะนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ต้องได้อะไรกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง จะเป็นโอกาส เรื่องความก้าวหน้า เรื่องดีงาม ความรุ่ง ความปัง มันจะมีเข้ามา ไม่สูญหาย สูญเปล่าไปในอากาศครับ ส่วนเรื่องปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ระยะนี้ก็มีน้อยครับ ก็ทำงานกันได้อย่างสบายใจขึ้น ราบรื่น ไม่ค่อยมีมารมาผจญครับ ทำงานเป็นสุขขึ้น ทำไปก็เห็นเงิน เห็นความก้าวหน้า ทั้งคนทำงานประจำ ทำธุรกิจ ลงทุน อาชีพอิสระ ก็เป็นช่วงที่การงานจะให้ผลดีกับคุณ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ก็เตรียมตัวรับข่าวดี รับสิ่งดีๆจากการกระทำ จากการงานที่คุณทำกันได้เลยครับ และมีเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับสำหรับในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการลงทุน การร่วมหุ้น การเอาเงินไปหาประโยชน์ หารายได้มากขึ้น ก็ต้องระมัดระวังอย่าชะล่าใจครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุน ก็ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง เสียเงิน เสียทรัพย์ เพราะดวงมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับ ถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลย เรียกกลับคืนมาไม่ได้ ก็ต้องระมัดระวังครับ ในการลงทุนต้องศึกษาให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจ ก็ฝากเตือนสติกันไว้ครับ ต่อไปเรามาเช็คดวงสุขภาพกันบ้างครับ ระยะนี้ใครที่ชอบกิน ยิ่งเครียดก็ยิ่งกินหนัก ก็ต้องระวังจะเจอโรคอ้วน ซึ่งถ้ามันขึ้นแล้วก็จะลดยาก และอีกเรื่องก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคต่างๆตามมา อย่างเช่นความดันสูง หัวใจ เบาหวาน โดยเฉพาะโรคเบาหวานครับ ระยะนี้ต้องระวังมากๆ ทั้งคนที่เป็นและยังไม่เป็น ต้องควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีๆครับ ใครที่ชอบกินขนม กินของหวาน ชานม กาแฟ ก็ต้องระวังครับ ถ้าอายุน้อยๆ ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าระบบเผาผลาญยังดีอยู่ แต่สำหรับคนที่อายุเยอะ อายุมากแล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับ ยิ่งผมสังเกตว่าแฟนๆช่องดูดวงของเรา มีคนอายุเยอะเข้ามาดูกันมาก ทั้ง ห้าสิบ หกสิบ กว่า ก็อยากฝากเตือนเรื่องสุขภาพกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องโรคเบาหวาน ก็ควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย และควรเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้น ด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งก็ควรเน้นแบบเบาๆครับ อย่างการเดินในที่ราบ ไม่จำเป็นต้องวิ่งครับ แค่เดินให้นานพอ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อเนื่อง พอให้ได้เหงื่อออก ก็เป็นการออกกำลังกายที่ให้ผลดีแล้วครับ หากทำเป็นประจำ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้น ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ ท้ายนี้ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ